ทุกคนไม่อยากจะบอกว่าพอมาถึง Retro Box Hotel ที่ชุมพร นี่นี่คือขึ้นมาปั๊บรีบถ่ายเลยกลางคืนเลยนะเพราะนั่งรถไฟมาจากนครมาถึงสามทุ่มครึ่งเราก็จะมาพักที่ ดูฝรั่งก่อนทุกคน เห็นไหม นี่ เลิศไหม หน้าห้องจะเป็นสระว่ายน้ำทุกคนที่ชั้นสองนะครับ สุดยอดทุกคนโอ้โหแบบ คือนี่คือนึกถึงคลองสวนพลูรีสอร์ทเลยนะก็จะอีกแบบหนึ่งที่อยุธยาแลคอนนอนบายก็อีกแบบหนึ่งทุกคนแต่อันนี้คืออีกแบบหนึ่งที่ไม่ซ้ำใคร ห้องแต่ละห้องหน้าห้องจะเปิดออกมาเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำทุกคน โอ้ยสุดยอดเดี๋ยวกลางวันจะลงอีกครั้งหนึ่งนะบรรยากาศเป็นยังไงแต่นี่กลางคืนทุกคนดูสิ สุดยอดมากทุกคนจะอ่ะเดินลงไป ชั้นล่าง นะทุกคน อ่ะเดินลงไปข้างล่าง นะฮะอ๋อต้องดูในห้องก่อนใช่ไหม นี่จ้ะ เราพักห้องนี้จ้ะทุกคน นี่จ้ะ เลิศไหมห้องนอนห้องนอนห้องน้ำทุกคนนี่ มองลงไปจะเห็นสระว่ายน้ำนะฮะด้านล่างนี่ครับทุกคน ข้างล่างนะเห็นไหมครับอันนี้มันจะมืดหน่อยทุกคนเดี๋ยวตอนเช้าเรามาถ่ายอีกรอบหนึ่ง ไอ้เลิศมากเลยโรงแรม โรงแรมเลิศมากทุกคน ดูสิเราได้ห้องเลิศด้วยทำเลดีมันก็คือหันหน้าไปทางสระแต่ถ้าเบิ่มฝั่งพักฝั่งนี้อาจจะไม่ได้เห็นสระนะฮะอาจจะอีกราคาหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่แต่ละห้องเห็นไหมฮะชั้นล่างก็จะติดสระเลยกระโดดลงสระได้เลยจากเปิดประตูออกมาแต่เราได้ชั้นสองคงจะกระโดดจ้ำลงไปจากชั้นสองได้เลยจ้ะทุกคน เลิศมากทุกคนจ๋า ว้าว ว้าวว้าว เลิศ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 ฝรั่งชอบนะเนี่ยใครชอบฝรั่งก็มาค้างที่นี่ฝรั่งชอบก็มาค้างที่นี่เดี๋ยวเราใส่รองเท้าก่อน นะฮะ ทุกคนเปิดแอร์เย็นๆนะครับ สุดยอด นี่จ้าทุกคนลงมาชั้นล่างนะคะ นี่ทุกคนชั้นล่าง นะครับก็จะมีฝรั่งนั่ง สับเห็นไหมครับทุกคน เลิศมากเลยทุกคนเป็นโรงแรมที่แบบเอกลักษณ์แบบไม่เหมือนใครและดีงามมากๆเลยดูสิทุกคน นะฮะ เห็นไหมครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถ่ายตอนกลางวันแต่นี่คือบรรยากาศกลางคืนนะครับทุกคนจ้ะ นี่จ้ะเลิศ เลิศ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 ตื่นเต้นไปกับบรรยากาศแปลกใหม่เป็นโรงแรมที่เราไม่เคยพบเคยเห็นเนาะ แบบนี้สวยงามนะฮะทุกคนเห็นไหมเราเห็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์แบบนี้แสดงว่าเจ้าของอ่ะนะฮะทำอะไรก็เป็นมงคลธุรกิจงดงามนะฮะ นี่คือลานที่จอดรถของโรงแรม ดูสิทุกคน สระว่ายน้ำแต่โรงแรมจะมีสองชั้น แต่ว่าจะจัดสัดส่วนได้ลงตัวมากมีจักรยานให้เช่าปั่นคันละห้าสิบบาทด้วยนะเรทราคาอยู่ที่ไม่แพงนะ ห้าหกร้อยประมาณอย่างเงี้ยมีอาหารเช้าให้ด้วยเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้า นะฮะทางเข้าออกมีเซเว่นนะฮะทุกคนอยู่ถนน กรมหลวงชุมพรเดินจากรถไฟมาประมาณแปดร้อยเมตรทุกคน แปดเก้าร้อย เมตรเองอะ ทุกคนเดี๋ยวเราลงคลิปนี้ก่อนนะดูสิ Retro Box Retro Box Hotel ทุกคนจ๋าเดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนเส้นข้างหน้าเป็นถนนกรมหลวงชุมพรถนนอาหารการกินตอนเย็นเพียบเลยจ้ะทุกคนหมูกระทงหมูกระทะนะจ๊ะโหเลิศมากเดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนนะทุกคนเห็นไหมมาปั๊บคิดถึงทุกคนลงภาพให้ลงให้คิดถึงสิ่งดีๆงามๆเราจะมามาแชร์มาแบ่งปันกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายอีกนะลูกนะว่าบรรยากาศที่ชุมพรจะเป็นยังไงกินเที่ยวกันพักผ่อนกันทำงานไปด้วยแล้วก็ออนไลน์ไปด้วยนะครับเอาสิ่งดีๆมาฝากด้วยทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ